พระมาจะโลกา ทิปติสัมปติ กาอัญชลีอันทิบาลังอายาจถา สันติทัสสตา ปะละชา ทชาติกา เทเส ตุธัมมังอนุกรรมปิมังปัสสัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตนาโจทยตานันตี ขอโอกาสหลวงพ่อพระครูสุนทรวีระวงศ์เจ้าวาดวัดศรีบุญเรือง พระครูสมุวิรัตวิรัตโนเจ้าคณะสงฆ์คณะสงฆ์และสามเณรทุกรูป ขอความ เจริญในธรรม จงมีกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอัตตกถา พรรณนาถึงเรื่องการฝึกตนการพัฒนาตน ปารภเหตุจากวันนี้เป็นวันปวารณา จึง จึงเป็น เป็นแวบแรกจะบอกว่าเป็นแวบแวบก็ไม่ได้ เป็นแวบแรกที่พยายามนึกว่าพอถึงวันออกพรรษาหรือวันปวารณาพระเขาจะเทศกันเรื่องอะไร หลวงพ่อท่านก็เปิดให้ฟังไปแล้วจะไปเทศซ้ำเรื่องที่หลวงพ่อเปิดให้เราฟังเมื่อเช้าก็ไม่ได้ ฉะนั้นก็มานั่งนึกง่ายๆว่า เมื่อถึงวันออกพรรษาเราท่านทั้งหลายชาวไทยชาวพุทธตื่นบุญกันมาก พอตื่นบุญกันมากก็เลยว่าขึ้นด้วยพุทธภาษิตง่ายๆที่ว่าจงเตือนตนด้วยตนเอง นั่นหมายความว่า พอถึงวันออกพรรษาแล้วสิ่งที่เราท่านทั้งหลายควรได้คืออะไร วันนี้อย่างแรกเลยจริงๆวันนี้เป็นเรื่องของพระคุณโยม วันปวารณาวันออกพรรษาเป็นเรื่องของพระ จริงๆถ้าบอกว่าให้ย้ายไปอยู่เป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ว่าเป็นวันที่ญาติโยมจะได้ทำบุญด้วยก็ต้องเป็นวันนี้เพื่อที่จะได้ครบแต่เวลาเรานับจริงๆว่าพระเข้าพรรษาแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด มันจะเต็มจริงๆมันควรจะเป็นวันพรุ่งนี้จะได้ปวารณาออกพรรษาในตอนเช้า แต่ถ้าทำวันพรุ่งนี้มันก็คงจะเป็นอะไรที่เงียบเกินไปเพราะโยมคงไม่มา ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเอาวันนี้แล้วกันจึงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไม่ใช่อาตมาภาพคิดเองนะเขาปฏิบัติกันมาตั้งแต่นู้นแล้ว ฉะนั้นเราควรได้อะไรล่ะในเมื่อวันนี้เป็นวันของพระเป็นเรื่องของพระ ก็อยากจะบอกกับเราท่านทั้งหลายว่าพอถึงวันนี้แล้วอาตมาภาพให้สามคุณโยม แม้ว่าเมื่อวานไม่สมหวังก็ตาม แต่ว่าวันนี้ให้สามไป ให้ไปสักสามอย่างที่เราควรได้ อย่างแรก พอถึงวันออกพรรษาพอถึงวันปวารณาอย่างแรกที่เราควรได้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แบบอย่างฝากไว้กับชาวพุทธหนึ่งอย่าง ที่คนไทยพุทธควรทำควรมีก็คือการเปิดใจรับฟัง การเปิดใจรับสิ่งต่างๆเพื่อเข้ามาพัฒนาตนเอง วันมหาปวารณาคือวันที่พระสงฆ์คณะสงฆ์แต่ละที่ที่อยู่ด้วยกันตลอดสามเดือนเขาจะเปิดใจกันคุณโยม พรรษามากพรรษาน้อยไม่เกี่ยวเลยน้ำหนักไม่เกี่ยงส่วนสูงไม่ต้อง วันนั้นเป็นวันที่พระในวัดจะสามารถว่ากล่าวตักเตือนกันได้ พระสงฆ์ก็จะเปล่งวาจาว่าสังคัมพันเตปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวาบอกให้รู้ว่าใครเห็นบ้างใครเห็นใครพร้อมที่จะแนะนำก็บอกได้ตักเตือนได้คือเปิดใจ เราเอาไปใช้ยังไง เราชอบจับผิดคนอื่นคุณโยม เราชอบมองเห็นความผิดคนอื่นแต่คนอื่นมองเห็นความผิดของเราเรารับไม่ได้นี่เป็นเรื่องสำคัญเราสามารถขออนุญาตใช้คำแบบแบบเจ็บหน่อยเราสามารถสารเนเรื่องชาวบ้านได้ตลอดเวลา ใช่ไหมคุณโยม เขาเดินผ่านเนี่ยเรายังสามารถพูดโอ้ยดูยายนั่นดิแต่งตัวโอ้ไม่ดูสังขารเลย เราก็สามารถพูดได้นะคุณโยมแล้วถามว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาพูดกับเราแบบนั้นถามว่าเรารับได้ไหม เป็นเรื่องน่าคิดในทางพระพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเปิดโอกาส พระอยู่ด้วยกันสามเดือน ก่อนจะลาจากกันก่อนจะจาริกเดินสายเดินเขาเรียกอะไรเดินทางไปประกาศศาสนายังที่ต่างๆสามเดือนมีอะไรกระทบกระทั่งไม่พอใจกันเห็นแล้วขัดลูกหูลูกตาเห็นแล้วไม่สบายใจอย่าเก็บให้มันเน่าอยู่ในใจตนเองเอามาคุยกัน หากว่าเก็บไว้ในใจคนที่เดือดร้อนคือตัวเราเองฉะนั้นก็เปิดโอกาสเปิดโอกาสให้พูดว่ากล่าวตักเตือนกันได้รับอันไหนมันจริงเอาไปปรับพัฒนาแก้ไขคุณโยมอันไหนไม่จริงทำยังไง กดชักโครกเลยก็ทิ้งลงเหมือนในโถชักโครกนั่นแหละอย่าไปคิดอะไรมากอย่าเก็บไว้ให้เน่าเสียเล่นเฉยๆนี่เป็นสิ่งสำคัญฉะนั้นอย่างที่หนึ่งถ้าบอกว่าพอถึงวันออกพรรษาอยากให้เราท่านทั้งหลายมีคือเราลองเปิดใจดูคุณโยม ใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวันเราจะเจอเรื่องเราจะเจอบุคคลต่างๆมาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเยอะแยะมากมายเราก็เปิดใจรับอยากให้เราท่านทั้งหลายทำใจให้เหมือนกับแม่น้ำเคยเทศนานแล้วเรื่องแม่น้ำทำใจของเราท่านทั้งหลายให้เหมือนกับแม่น้ำเหมือนคลองแสนแสบก็ได้แต่คลองแสนแสบจะอาภัพเล็กน้อยความสามารถไม่ถึงแต่หากว่าเป็นเช่นแม่น้ำคืออะไรสิ่งต่างๆตกลงไปเนี่ยแม่น้ำไม่เคยปฏิเสธเลยใบไม้ก็ได้ขวดน้ำก็ได้ถุงพลาสติกก็ได้หรือทิ้งอะไรลงไปในแม่น้ำรับหมดเลยเม็ดฝนหล่นลงมาแม่น้ำก็รับพอรับเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งไหนมีประโยชน์สิ่งไหนมีประโยชน์ต่อตนเองทำยังไงเก็บไว้เพื่อดูแลรักษาใจเก็บไว้เพื่อหล่อเลี้ยงใจส่วนอันไหนไม่มีประโยชน์ทำอย่างไรคลื่นตีเข้าฝั่งคุณโยมเป็นขยะอยู่ริมริมแม่น้ำเลยริมหาดเลยเหมือนที่เราท่านทั้งหลายไปเห็นนั่นแหละ อย่างแรกอยากให้เราท่านทั้งหลายเป็นเช่นนั้นทำใจให้เป็นแม่น้ำทำไม่ได้ทันทีต้องค่อยๆทำมันเจ็บนะคุณโยมมีคนอื่นมาว่ามีคนอื่นมานินทาเราไม่รู้อยู่แล้วมีคนอื่นมาว่าเราให้เจ็บให้ให้ได้ยินเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจแต่ทำอย่างไรจะรับได้คนที่รับได้คือคนที่สุขคุณโยมแต่คนที่รับไม่ได้คือคนที่ทุกข์คนแรกที่รับได้ยกตัวอย่างให้เราท่านทั้งหลายฟังก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถูกพระนางมาคันธียาจ้างนักเลงอันธพาล เดินด่าพระพุทธเจ้าขณะออกบิณฑบาตในเมืองเนี่ยเจ็ดวันเต็มๆเดินด่าตั้งแต่วันแรกนะคำด่าจะเจ็บขนาดไหนไม่รู้แต่เอาง่ายๆเช่นเดินบอกว่าไอ้ขอทาน นะถ้าบอกว่าไปว่าพระเนี่ยขอทานนี่พระทุกวันนี้โกรธนะแต่โดยความเป็นจริงพระก็ไม่ต่างกับขอทาน นะคือไปขอข้าวชาวบ้านแต่มีความต่างมีความต่างที่บอกว่าพระต่างจากขอทานอย่างไรอันนั้นมีโอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟัง แต่ปรากฏว่าด่าวันแรกพระพุทธเจ้าก็เฉยครับแต่คนที่ไม่เฉยคือพระอานนท์ พุทธอุปถากผู้เป็นเงาตามตัวพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าพระสงฆ์ห้าร้อยรูปเดินบิณฑบาตในเมืองเนี่ยเจอนักเลงอันธพาลเดินด่าเดินชี้หน้าต่อว่าตลอดเส้นทาง พระอานนท์ก็บอกว่าพระองค์คนเมืองนี้ไม่ต้อนรับเรา ไปเมืองอื่นดีกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงถามกลับไปว่าแล้วถ้าเมืองอื่นเขาด่าอีกล่ะเราก็ไปเมืองอื่นอีกพระเจ้าค่ะแล้วถ้าเมืองอื่นเขาด่าอีกล่ะเราก็ไปเมืองอื่นๆอีกไปเรื่อยๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบอกว่าไม่ต้องหรอกอยู่ที่นี่เลยไม่เกินเจ็ดวัน ไม่เกินเจ็ดวันเดี๋ยวเขาก็เลิกด่าไปเอง และเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับเป็นสัจจวาจาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถามว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะการด่าที่ไม่มีการโต้ตอบหรือการพูดไปที่ไม่มีอารมณ์ร่วมคุณโยม พูดไปนานเข้านานเข้าไม่สนุก มันก็เลิกเองครับเจ็ดวันก็เลิกไปเฉยๆ นั่นคือไม่ทุกข์นั่นหมายความว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปมาเปรียบเทียบคำทั้งหลายเหล่านั้นเราฟังเข้าหูได้แต่อย่าเอาเข้าใจ ฟังเข้าแค่หูอย่าเอาเข้าใจ อันไหนที่มันไม่ใช่ก็ทิ้งไป อันไหนที่มันไม่ใช่เราเหมือนเวลาเขาด่าเรามาเนี่ยคำที่มันไม่ใช่คำที่เขาพูดแล้วมันไม่ใช่เรา จะเก็บมาไว้ให้เน่าใจตัวเองทำไมนั่นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนที่สอง เรื่องเดียวกันเลยคนที่สองคือพระนางมาคันธิยา ทำไมพระนางมาคันธิยาต้องจ้างนักเลงอันธพาลมาด่าพระพุทธเจ้าด้วย ความเป็นมาเกิดจากวันหนึ่ง บิดาของนางมาคันธิยาเดินเสาะหาผู้ชายที่เหมาะจะเป็นเจ้าบ่าวเหมาะเป็นสามีของพระนางมาคันธิยาเพราะเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยสวยมากใครเนาะจะเหมาะกับลูกเศรษฐีบ้านนั้นก็ไม่ได้กษัตริย์เมืองนี้ก็ไม่ได้สุดท้ายพ่อของพระนางมาคันธิยาเข้าป่าเข้าไปในป่าแล้วไปเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับยืนอยู่ใต้ร่มไม้ เห็นแล้วโอ้โหคนนี้ณเดชน์ยังต้องแพ้ณเดชน์สู้ไม่ได้แน่ๆหล่อจริงๆองค์ประกอบครบจริงๆจึงเดินเข้าไปหาแล้วบอกว่าท่านรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ รออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเอาลูกสาวมายกให้เป็นค่ารับใช้ใกล้พระบาทเลยเดี๋ยวจะเอาลูกสาวมาให้ ไม่รอคำตอบครับพอพูดเสร็จปุ๊บก็กลับเลยรีบกลับบ้านบอกให้ภรรยารีบแต่งตัวลูกสาวให้ดีเจอคนที่เหมาะกับลูกแล้วแล้วก็รีบเดินทางออกจากบ้านมาชาวบ้านชาวเมืองก็แตกตื่นดิ เศรษฐีคนนี้คิดเสมอว่ายกตนไว้สูงเสมอว่าไม่มีใครเหมาะกับลูกสาวของเราใครนะช่างเหมาะกับลูกสาวของเศรษฐีบ้านนี้ตามเป็นขบวนยิ่งกว่าขบวนกฐินอีกโยมนะบึมบัมบึมบัมตามออกจากเมืองไปปรากฏว่า ไปถึงต้นไม้ที่เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ไม่เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะจากจากต้นไม้ต้นนั้นพระองค์ได้อธิษฐานแล้วก็เหยียบเหยียบลงบนแผ่นดิน พระบาทที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตั้งใจเหยียบ ไม่ว่าฝนก็ตามช้างก็ตามหรืออะไรก็ตามไม่สามารถทำลายได้ ฉะนั้นที่ที่ใดที่พระพุทธเจ้าอยากฝากรอยเท้าเอาไว้เมื่อตั้งใจเหยียบแล้ว ไม่สามารถหายไปได้ยังจะอยู่อยู่ที่นั่นเป็นประจำหรืออยู่ตลอดเวลา ก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเหยียบเรียบร้อยแล้วฝากรอยเท้าแล้วก็เดินออกจากต้นนั้นไปพักอยู่อีกมุมหนึ่ง พ่อก็พาลูกสาวพร้อมชาวบ้านมาปุ๊บไม่เห็นครับภรรยาก็ถามไหนล่ะผู้ชายที่เหมาะกับลูกสาวของเราเอ๊ะฉันเจออยู่ตรงนี้ทำไมไม่เห็นก็พากันมองหาสุดท้าย ภรรยาเป็นหมอดู เห็นรอยเท้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เหยียบไว้ที่ต้นไม้ที่โคนต้นไม้ พอเห็นรอยเท้าเสร็จภรรยาก็บอกกับสามีว่าพี่เอ้ย ผู้ชายคนนี้ไม่เหมาะกับลูกสาวของเราหรอก เอ้าจะว่าอย่างนั้นได้ไงภรรยาด้วยความเป็นหมอดูก็เล่าให้ฟังเท้าฝ่าเท้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราท่านทั้งหลายไปนมัสการรอยพระพุทธบาทบ่อยๆคงจะสังเกตพระพุทธบาทจำลองวัดศรีบุญเรืองก็มีแต่ท่านท่านใดเคยไปสระบุรีหรือท่านใดเคยไปเชียงใหม่วัดพระพุทธบาทสี่รอยพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ที่เหยียบซ้อนๆกันคุณโยมลองไปดูเลยว่าพุทธบาทสี่รอยนี่เหยียบลงไปเหมือนกันหมดเลยถามว่าเหมือนตรงไหนรอยพระบาทเสมอราบเรียบ ต่างกับเราท่านทั้งหลายเราท่านทั้งหลายจะมีความเว้าเข้าไป นั่นคือคนที่มีอะไรคุณโยมโมหะไหมคนที่มีโลภะใครเว้าเข้าไปมากประเภทเหยียบเหยียบพื้นเนี่ยหนูวิ่งรอดได้ ประเภทนั้นนะกิเลสพอสมควรเลยหรือใครเดินตึ้งตึ้งตึ้งคือโทสะคุณโยมมันก็จะมีอยู่สามส่วนโลภะโทสะแล้วก็โมหะกิเลสสามตัวแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท้าเสมอราบเรียบเลย ฉะนั้นพระนางแม่ของพระนางมาคันธียาจึงบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่เหมาะหรอก ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ฉันบอกแล้วท่านก็อยู่รออยู่ตรงนี้เขาไม่ได้คัดค้านอะไรเลยว่าอย่างนั้นยังดันทุลังต่อและสุดท้ายก็พากันมองหาเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายืนอยู่อีกโคนต้นไม้หนึ่งก็รีบพาไป พาไปเสร็จนั่งก็บอกว่าเนี่ยผมเอาลูกสาวมาให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามองพระนางมาคันธียาตั้งแต่หัวจรดเท้าแต่งตัวมาสวยขนาดไหนก็ตามแต่มองตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วมีประโยคคำง่ายๆบอกว่าประโยชน์อะไรของเรากับผู้หญิงคนนี้ ที่เต็มไปด้วยแล้วก็เล่าคุณโยมคุณโยมที่มาถือศีลเป็นประจำถ้าสวดอาการสามสิบสองเราก็จะรู้จักของเน่า จะเล่าเยอะก็ไม่ได้พระคุณเจ้าท่านฉันอยู่นะครับเดี๋ยวจะว่า ของเน่าเสียทั้งหลายอ่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าร่างกายเต็มไปด้วยแล้วก็เล่าน้ำเหลืองน้ำดีทุกอย่างคุณโยมเล่าของเน่าของเสียของเหม็นทั้งหลาย
ค่าน้ำค่าไฟนะ
จ้ะ ของเน่าของเสียทั้งหลายที่อยู่ในร่างกายพ่อกับแม่ฟังพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าเล่า เล่าแล้วปรากฏว่าพิจารณาเข้าใจในชีวิตของตนเองพ่อกับแม่ได้ดวงตาเห็นธรรมคือบรรลุโสดาบัน ส่วนพระนางมาคันธียาฟังเหมือนกันคุณโยมเรื่องเดียวกันเข้าหูเหมือนกันแต่คิดต่างกัน นางมาคันธียากับคิดว่า เขาเป็นใครผู้ชายคนนี้เป็นใครทำไมมาด่าว่าเธออย่างนั้นเพราะเธอติดอยู่ในอะไรเธอบอกว่าเธอสวย มาบอกว่าเราฉันเหม็นได้ไงสกปรกได้ไงสารพัดอย่างแล้วเต็มไปด้วยความแค้นแล้วก็ฝังใจว่าเป็นใหญ่เมื่อไหร่เจอกัน แล้วเขาก็เป็นใหญ่จริงๆ บอได้เป็น เป็นมเหสีฝ่ายซ้ายของพระเจ้าอุเทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองนี้จึงมีโอกาสเอาคืนนี่คือเรื่องเล่าเพื่อบอกว่าคนที่รับฟังได้จัดการกับใจตัวเองได้คนนั้นก็มีความสุขแต่คนที่รับไม่ได้จัดการกับใจตัวเองไม่ได้คนอื่นไม่ทุกข์กับเรานะคุณโยมเราอยู่ร้อนนอนทุกข์เผาใจตัวเองเล่นไปเฉยๆฉะนั้นวันปวารณาเนี่ยสิ่งแรกประการแรกที่อยากให้เราท่านทั้งหลายได้ คือเปิดคุณโยมเปิดใจรับแล้วจัดการกับสิ่งที่เรารับมาทั้งหลายให้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วเราจะมีความสุขไม่ใช่บอกว่าจัดการเฉพาะวันนี้แต่เริ่มวันนี้เราลองจัดการดูถ้าเราเปิดเป็นจัดการเป็นเราก็มีความสุขประการที่สอง พาเริ่มจะอิ่มแล้วเราได้ข้อเดียวประการที่สองอย่างที่สองที่อยากให้เราท่านทั้งหลายอยากให้เราท่านทั้งหลายได้คืออะไร พอถึงวันนี้เป็นสัญญาณระฆังคุณโยม เป็นสัญญาณระฆังบอกอะไรบอกว่า ตั้งแต่จริงๆบางที่เขาเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับแต่บางที่ก็เตรียมตัวไม่ทันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราท่านทั้งหลายที่ขวัญขวายกระตือรือร้นหรือฝักใฝ่มุ่งมั่นในการที่จะสร้างบารมี เราท่านทั้งหลายก็จะรู้ตั้งแต่วินาทีนี้วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ก็จะเป็นช่วงของกฐิน แต่ละวัดแต่ละวัดขึ้นป้ายบ้างแจกดีกาบ้างบางคนนี่ซองกฐินเต็มบ้านเลย นะซองจดหมายคนเขียนมาหาไม่มีเลยแต่ซองกฐินวัดต่างๆโอ้ยไม่รู้เป็นนางวิสา วิสาขากับชาติมาเกิดเรื่องไงไม่รู้นะคนนั้นก็นึกถึงคนนี้ก็นึกถึงฝากซองมาหาอยู่เป็นประจำแล้วเราจัดการกับใจยังไง จัดการยังไงเวลาเขายื่นซองกฐินให้เดี๋ยววันนี้เห็นแล้วอาตมาภาพเหลือเป็นหางหางตาข้างด้านซ้ายเนี่ยซองกฐินก็เต็มโต๊ะเลย เราจะจัดการกับใจยังไงแต่สิ่งหนึ่งเพื่อบอกกับเราท่านทั้งหลายว่าเป็นเดือนเดียว เป็นหนึ่งเดือนที่เราท่านทั้งหลายมีโอกาสมีโอกาสต้องทำแต่ แต่ต้องทำอย่างเข้าใจ ต้องทำอย่างเข้าใจเข้าใจคืออะไรอาตมาภาพมีโอกาสได้มาจับไมค์พูดในวันทอดกฐินจะพูดบ่อยๆว่าบุญกฐินน่ะเป็นบุญของผู้รู้ เป็นบุญของผู้รู้นะคุณโยมเราต้องรู้ว่าควรทำอะไร เวลาทำบุญต้องดูตัวเองนั่นรู้แรกเลย บางคนตะบี้ตะบันถูกคำเชิญชวนนู่นนี่นั่นยิ้มโน่นน่ะเห็นสวรรค์เลยไม่รู้ชั้นไหนแต่ยิ้มจะขึ้นสวรรค์ท่าเดียวเลยไม่รู้จะรีบไปทำไมนะแต่พอเขาพูดปุ๊บอยากไปทันทีก็ควักควักควักแล้วเดือดร้อนอย่างเงี้ยไม่ได้ นะฉะนั้นเป็นบุญของผู้รู้เราต้องรู้ว่าทำอะไรรู้แรกเลยรู้ตัวเองรู้ที่สองกฐินคืออะไร นะรู้ที่สองกฐินคืออะไรกฐินนี่เป็นเรื่องของผ้า ถ้าบอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุญาตอะไรก็เท้าความไปตั้งแต่พระสามสิบรูปเดินทางมาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนเป็นเหตุให้ จนเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าปรารภเห็นความยากลำบาก ความยากลำบากของพระในการมีผ้า ซึ่งพระเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุญาตให้มีผ้าได้สามผืนเท่านั้น แต่ว่าโลกเปลี่ยนไปนะคุณโยมทุกวันนี้ ผ้าสามผืนเท่านั้น สมัยก่อนก็ใช้สามผืนจริงๆ เราจึงเห็นพระเปลือยกายอาบน้ำ จึงเป็นที่มาของผ้าอาบน้ำฝน และต่อมาก็ครองสามผืนในหน้าฝนแล้วรีบเดินทางไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นความยากลำบากตรงนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอนุญาต จึงกลายเป็นบุญของพระผ้าขาด พระผ้าที่ชำรุดทรุดโทรมมีโอกาสได้หาผ้าใหม่ ได้มีโอกาสซ่อมแซมผ้า เป็นเรื่องของพระ เป็นเรื่องของผ้า แต่ด้วยความที่เราเป็นชาวพุทธอยากอุปถากอุปถัมภ์ก็คือสนับสนุนนั่นเอง แต่เราต้องสนับสนุนอย่างผู้รู้อย่างที่อาตมาภาพได้บอกไป นี่คืออย่างที่สอง พอถึงสัญญาณวันนี้เป็นต้นไปเป็นช่วงเวลาหนึ่งเดือน สามสิบวันน้อยไปไหม อาตมาภาพก็ต้องบอกว่าไม่น้อยนะ ไม่น้อย หากว่าเราไปทำอย่างเข้าใจเราจะไม่เหนื่อย แต่หากว่าใครกวีกวาดอยากจะทำอยากจะทำจะทำให้ตนเองทุกข์เอง ทุกข์เองแล้วก็ไปโวยวายวัดนั้นวัดนี้ อยู่ที่เราเองนะคุณโยม จัดการให้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ถ้าเราจัดการได้ไม่มีปัญหา เป็นเรื่องจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องไม่ค่อยยาก แต่ว่าแต่ว่าพุทธเราชอบทำให้ยาก จะบอกว่าพระเราชอบทำให้ยาก ชาวพุทธเราชอบทำให้ยาก ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง นี่คืออย่างที่สอง ถ้าบอกว่าพอถึงวันออกพรรษา อย่างแรกที่เรานึกถึงคือการเปิด อย่างที่บอกไป อย่างที่สองคือนึกถึงกฐิน อย่างที่สาม เรานึกถึงแต่ว่าทุกวันนี้เปลี่ยนไปเยอะ หลายที่ทำแตกต่างกันไป จนเข้าใจแตกต่างหรือเปล่าไม่ทราบ ก็คือคำว่าเทโวโรหณะ อย่างวันนี้บางที่เขาตักบาตรเทโวกันแล้ว บางที่ไม่ตักพรุ่งนี้ ไม่ตักบาตรพรุ่งนี้ แต่ไปตักวันอาทิตย์ อย่างบางที่ อย่างปีที่ผ่านๆมาติดตามข่าวก็จะกลายเป็นออกพรรษาวันพุธ ตักบาตรเทโววันพฤหัส แต่วัดขอไปจัดวันอาทิตย์แล้วกัน เพราะคนจะเยอะ อ้าว สรุปว่าเราก็ต้องเป็นผู้รู้คุณโยม เอ๊ะ แล้วเทโวโรหณะคืออะไร เมื่อเช้าหลวงพ่อท่านเปิดให้ฟังแล้ว เราท่านทั้งหลาย พอถึงวันเทโวโรหณะ สมัยก่อนเลยสิ่งแรกที่ต้องมีคือข้าวต้มลูกโยน ข้าวต้มมัดนั่นแหละคุณโยม ท่านนึกง่ายๆ นึกถึงข้าวต้มลูกโยนไม่ได้ก็ข้าวเหนียวปั้นๆน่ะนะคุณโยม อาตมาภาพไปเล่าให้เด็กในโรงเรียนฟังก็จะบอกง่ายๆว่า ตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คนไปเข้าเฝ้ารอต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเยอะมาก อยากใส่บาตรยืนอยู่ไกลๆ ยืนอยู่ไกลๆไม่สามารถเข้าถึงได้ เพราะว่า เอฟ ซี เยอะมากนะ ถ้าบอกง่ายๆว่าคนยืนรอเยอะแยะมากมาย จึง จึง ปั้นข้าวปั้นข้าวแน่นๆเสร็จเรียบร้อยก็เป็นนักนักแม่นแม่นห่วงพอสมควรก็โยนใส่บาตรจึงเป็นที่มาของข้าวต้มลูกโยนเป็นธรรมเนียมนะครับจริงๆตักบาตรเทโวสิ่งที่ต้องมีคือข้าวต้มลูกโยนแต่ปัจจุบันนี้ตักบาตรเทโวเราก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเพราะคนเยอะขึ้นการใส่บาตรถ้าใส่เป็นของสุกก็จะกลายเป็นของที่เน่าเสียไร้ประโยชน์ ใช่ไหมครับไร้ประโยชน์แต่เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นของแห้งและแต่เห็นสมควรแห้งที่สุดที่พระชื่นใจประทับใจก็คือธนบัตร อันนี้ใช้ได้ตลอดเวลาไม่มีหมดอายุเราก็ชอบใส่นะแม้จะมีบางส่วนบอกว่าไม่ได้นะท่าน จะไปใส่จะไปรับธนบัตรไม่ได้นะผิดศีลนะเนี่ยเป็นพระไปยุยงให้โยมเป็นบาปได้ไงบาปทั้งคู่อีกฉะนั้นพระก็ห้ามรับ แต่ก็มีอยู่ในตู้เยอะเลยไอ้เงี้ยมันก็แล้วแต่อย่างที่สามคือตักบาตรเทโวแล้วเทโววันไหนกันแน่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไป โปรดพุทธมารดา ในพรรษาที่เจ็ดพอออกพรรษาเสร็จเนี่ยออกพรรษาแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จลงมา จึงถือเอาว่าวันที่ปวารณาหลังจากวันปวารณาออกพรรษาหนึ่งวันเป็นวันตักบาตร เราก็ปฏิบัติอย่างนั้นแต่ก็จะเพี้ยนซึ่งชาวพุทธก็กลายเป็นสนับสนุนให้เพี้ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายต้องรู้เหมือนกัน หากว่าเราเราได้จากการออกพรรษาเรารู้สักสามอย่างแค่นี้ก่อนในเบื้องต้นหากเรารู้สามอย่างนี้เราไปเจอที่ต่างๆเราก็ปฏิบัติได้ถูกต้องสองเราไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดเราก็โอเคคุณโยมแต่หากว่าเราสนับสนุนสิ่งที่ผิดนะ สนับสนุนสิ่งที่ผิดก็จะกลายเป็นอะไรเราก็ทำผิดจนคิดว่ามันเป็นเรื่องถูกนั่นเป็นเรื่องน่าห่วงเพราะอะไรเมื่อทุกคนคิดว่ามันถูกแล้วได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วพอจะมีใครสักหนึ่งคนมาเปลี่ยนความพฤติกรรมการกระทำนั้นปรากฏว่าเขาคนนั้นกลายเป็นคนที่ไม่ไม่เคารพศาสนาอย่างนี้เป็นต้นก็ฝากกับเราท่านทั้งหลายฉะนั้นพอถึงวันออกพรรษาอย่างแรกที่เราท่านทั้งหลายมาที่นี่คืออยากได้บุญใช่ไหมคุณโยมอยากได้บุญบุญคือความอิ่มความเย็นความสบายอาตมาภาพเข้าใจว่าเราได้เราได้ตั้งแต่ออกจากบ้าน พอมาถึงวัดขึ้นมาบนศาลาเห็นพระภิกษุสามเณรมานั่งเต็มอาสนะสงฆ์เราก็สบายใจมีความสุขแล้วบุญเกิดแล้ว แต่อย่างหนึ่งที่อาตมาภาพขึ้นมานั่งอยู่ตรงนี้มาเล่าบอกเราท่านทั้งหลายเพื่ออยากให้เรามีหนึ่งอย่างติดตัวกลับไปด้วยคือคำว่ากุศล ฉะนั้นเวลาเรามาวัดอยากได้สองอย่างคือบุญกับกุศล อย่าเอาแค่บุญไปอย่างเดียวเพราะความชื่นใจสบายใจไปแป๊บๆบางทีเดินข้ามสะพานถูกใครตวาดหน่อยตกใจด่าเขาแล้วบุญหล่นทันทีใจขุ่นมัวแน่นอนแต่หากว่าเรามีกุศลไปด้วยกุศลคือความฉลาด ความเข้าใจ ปัญญาเราจะเป็นพุทธอย่างแท้จริงเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้รู้นะคุณโยม เพราะคำว่าพุทโธที่เราสวดมนต์แปลเป็นประจำพุทโธแปลว่ารู้ตื่นเบิกบาน ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้รู้จะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้รู้พอรู้แล้วใครจะมาว่าทีหลังใครจะมานินทาทีหลังเราเข้าใจสบายใจบุญเราไม่หายแต่หากว่าเราไม่รู้ทำตามๆเข้าไปเฉยๆพอมีคนมาทักมีคนมาว่าเออฉันก็ว่าแล้วใจเราขุ่นทันทีบุญเราก็หายไปทันทีลักษณะอย่างนี้ฉะนั้นทุกครั้งที่ทำอาตมาภาพอยากให้เราท่านทั้งหลายมีทั้งสองอยากได้ทั้งสองอย่างติดตัวไปฉะนั้นวันนี้ขอให้มีสามกับสองกลับบ้านด้วยกันทุกท่านทุกคนท้ายสุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ในวันนี้ขออำนวยอวยพรให้เราท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีบุญเรืองจงเป็นผู้ที่เจริญเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญในพรทั้งสี่ประการคืออายุขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนวันนะมีผิวพรรณผุดผ่องใสสุขะให้มีความสุขพร้อมทั้งกายและใจพละขอทุกท่านทุกคนมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยด้วยกันทุกท่านทุกคนอาตมาภาพรับแสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้